ในขณะที่เอลสูญเสียกำลังพลเฝ้ารากมะม่วงแบบไม่สมัครใจก็เยอะหรือกลับจากสมรภูมิได้ก็ไม่ครบสามสิบสองหรืออาจจะมีปัญหาทางจิตประสาทอาจจะมีอาการหลอนจนกองกำลังของเอลนั้นหน้ามืดเกณฑ์วัยรุ่นมาลุยต่อและหนึ่งในวัยรุ่นจำนวนมากที่ปฏิเสธก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าไว้ว่าอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง หนึ่งในวัยรุ่นจำนวนมากที่ได้ปฏิเสธการถูกเกณฑ์ได้มีการกล่าวว่าเขาไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการรุกรานของเอลในฉนวนกาซาหรือเป็นการกดขี่ชาวปาเลสในดินแดนที่เอลไปปล้นหรือยึดครองแต่การปฏิเสธที่จะถูกเกณฑ์ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงที่จะถูกจำคุกและการถูกประณามของสังคมเอลว่าเป็นคนทรยศสำนักข่าว Sky News ของอังกฤษได้มีการรายงานว่าชายชาวเอลที่ถูกคุมขังเนื่องจากปฏิเสธที่จะรับราชการทหารได้มีการกล่าวว่าเขาพร้อมที่จะถูกคุมขังอีกครั้งทัลมิดนิกหนึ่งในวัยรุ่นที่ปฏิเสธคำสั่งของเนธันจุกรูได้ถูกจองจำซึ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำของเอลเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากได้รับโทษถึงสามสิบวันเขาได้กล่าวว่าเขาถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศเยาวชนอย่างเขายังคงยึดมั่นในความเชื่อแบบสันติของเขาและจะปฏิเสธที่จะได้รับราชการในกองทัพเอลและบอกกับ Sky News ว่าเขาพร้อมที่จะถูกคุมขังอีกครั้งไม่ว่าใครก็รักชีวิตตัวเองเพราะก่อนหน้านี้ที่เกณฑ์แล้วถูกส่งไปนั้นพบว่าล่าสุดทหารเอลยี่สิบสี่นายถูกดับชีพระหว่างการปะทะในฉนวนกาซาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองกองทัพได้มีการระบุในวันดังกล่าวว่าเป็นวันที่ถูกดับชีพมากที่สุดสำหรับกองทหารหน่วยของตนนับตั้งแต่การที่ไปรุกรานแผ่นดินปาเลสเริ่มต้นก็มี อาร์ พี จี โจมตีอาคารแห่งหนึ่งและหลังจากนั้นก็มีการโจมตีอย่างมหาศาลจนทำให้อาคารนั้นพังลงมาเดเนียลฮาเกอรีได้กล่าวว่าทหารที่ไปเฝ้ารากมะกอกโดยไม่สมัครใจนั้นเป็นทหารหนุ่มที่ถูกเกณฑ์มาไม่ใช่ทหารอาชีพที่เมลเบิร์นออสเตรเลียไม่ธรรมดาประชาชนได้มีการรวมตัวกันปิดกั้นการเข้าถึงเรือสินค้าของเอลในเมเบิลผู้ประท้วงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ออสเตรเลียได้มีการขัดขวางไม่ให้คนงานเข้าไปในท่าเรือเพื่อขนถ่ายสินค้าจากเรือที่ดำเนินการโดยบริษัทซิมของเอลที่จอดอยู่ที่ท่าเรือเมเบิลตำรวจก็ได้ใช้สเปรย์พริกไทยและเจ้าหน้าที่ขี่ม้าเพื่อควบคุมฝูงชน Block the Dock ผู้จัดงานแคมเปญนี้ได้มีการกล่าวว่าพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากการรุกรานของเอลในฉนวนคาซาและพยายามที่จะขัดขวางการไหลเวียนของเงินทุนไปสู่รัฐปลิดชีพล้างเผ่าพันธุ์และการปิดล้อมดำเนินไปเป็นเวลาสี่วันติดกันกลับมาที่ภูมิภาคตะวันออกกลางที่สหรัฐได้เคยประกาศลั่นว่าจะจัดการแบบจัดหนักกับเยเมนเรามาดูความเก่งกาจของสหรัฐกันต่อครับ The Guardian ของอังกฤษได้มีการรายงานว่าหน่วยซีลของกองทัพสหรัฐที่สูญหาย ถูกประกาศสิ้นชีพไปแล้วนะครับ หลังจากการโจมตีตั้งใจว่าจะยึดอาวุธอิหร่านที่มุ่งหน้าไปยังเยเมน กองทัพสหรัฐกล่าว หลังจากการค้นหาอย่างถี่ถ้วนเป็นเวลา สิบ วัน ก็ยังไม่พบหน่วยซิลกองกำลังเรือสหรัฐทั้งสองที่สูญหาย และสถานะของพวกเขาได้เปลี่ยนเป็นผู้ดับชีพแล้วเซนต์คอมกล่าว เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พูดง่ายๆ ตั้งใจจะไปโจมตีเขา แต่ถูกโจมตีกลับ จนเกิดความเสียหายอย่างมากเลยทีเดียวครับ เสียใจด้วยนะครับ เอลชักเอาใหญ่นะครับ จะไปยึดชายแดนอียิปต์ซะงั้น นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันจุกรูได้มีการกล่าวว่า เอลจำเป็นต้องเข้าควบคุมเขตกันชนประมาณ หนึ่งร้อย หลา บริเวณชายฝั่งฉนวนคาซาชายแดนยาวเก้าไมล์ของดินแดนที่ติดกับปาเลสที่เสียหายจากการรุกรานยึดครอง ซึ่งติดกับอียิปต์พูดง่ายๆ จะหาความชอบธรรมไปยึดประเทศอียิปต์ซะด้วย เอลถนัดจริงๆ เรื่องปล้นแผ่นดินชาวบ้านนี้นะครับไดอารัชวัน หัวหน้าฝ่ายบริการข้อมูลแห่งรัฐอียิปต์หรือ เอส ไอ เอส ได้มีการตำหนิการประกาศของนายเนธันจุกรูนี้ ว่าเป็นความพยายามที่จะสร้างความชอบธรรมสำหรับสิ่งที่เขากล่าวว่าเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของรัฐบาลเอลในการยึดครองดินแดนของอียิปต์โดยจะละเมิดข้อตกลงด้านความปลอดภัยที่มีการลงนามไปแล้วระหว่างประเทศนะครับ ขยันสร้างศัตรูจริงๆ ติดตามข่าวสารที่อัปเดตข่าวสารความจริงอีกด้านที่ขาดแคลนอย่างมากในประเทศไทยในเวลานี้ได้ที่ WAYTNEWS กดไลค์กดติดตามดาวน์โหลดเพื่อแชร์ต่อในทุกแพลตฟอร์มได้ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ เพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่ WAYTNEWS ครับ